มา กูมายกแล้วกูเหนื่อยมานี่ทำไม จุดปวดอะไร
ปวดหลัง
สวัสดีค่ะพี่สมพรนะคะ
ปวดหลังปวด หน้าอกเจ็บอก
เจ็บอกนะทำงานหนักอย่างมึงใช่ไหม
ไม่หนักครับ
ก่อสร้างใช่ป่ะ
ก่อสร้างครับ
เออเอาเอาเอา วันนี้มีงานไหม
ไม่ค่อยมีมีงานมีน้อย
เดี๋ยวไปก็รวยแล้วกันนะ คิวเท่าไหร่เนี่ย
สามสามค่ะ
โอ้สามสามมีทั้งหมดกี่คิวไม่ถึงร้อยวันนี้
ร้อยค่ะ
ร้อยคิวละ มาอะไรกันเป็นร้อยวะเนี่ยฮะ
ปู่จะทำน้ำมนต์ปู่ทำน้ำมนต์ให้ด้วย
อะไรนะ
น้ำมนต์
จะเอาน้ำมนต์อีก
เปิดโคนไม่ใช่นางมั่ง
อ่า จะพยายามเอากล้องมาในมุมที่มันโอเคนะคะ
เป็นผู้รับเหมาเองใช่ป่ะ
ผู้รับเหมาเองครับ
อ่า ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆหลังจากนี้โอเคไหมกินน้ำอีก มึงกินนะยากจังวะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
ไม่เป็นไรหรอกมึงค่อยมาแก้บนกู บนไว้แล้วนะ เจ็บตรงไหนชี้
ข้างหลังครับข้างหลังแล้วก็อกก็แขนก็ชา
อ่าโอเคมึงลุกขึ้นยืน ยืนนะ หายใจลึก มือกั้น อ่า หายใจออก ตรงนี้เจ็บไหม หายใจลึกกั้น หายใจออก
อ๋อจำได้ค่ะพี่วลัยพันธ์ขอบคุณนะคะ
หายใจลึก กั้น หายใจออกหายใจลึก กั้น หายใจออก หายใจลึกกั้นนะ
ได้คำตอบแล้วนะคะ สำหรับพี่วลัยพันธ์นะคะ
ออก ขยับดู เอาไหล่ หายใจลึกกั้น หายใจออก หายใจลึกกั้น หายใจออก หายใจลึกกั้น หายใจออกขยับดีๆบอกถ้าไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บ
กลางหลัง
กลางหลังนะเหลือกลางหลังนะตรงนี้ใช่ไหม โอเคหายใจลึกกั้นนะ หายใจออก หายใจลึกกั้น หายใจออก ขยับหลังดู ก้ม ก้มก้มโค้ง หายใจลึก กั้น หายใจออก เนี่ย เอาดีๆดี แต่มึงก็เดินมาแล้วต้องเอาให้มันหายนะเอาให้มันดีนะรู้ป่ะ
ไม่เข้าขานี่ครับ
ลงมาขาแล้ว เอาหายใจเข้าลึก กั้น หายใจเข้าลึกกั้น หายใจออก หายใจเข้าลึกกั้น หายใจออกหายใจเข้าลึก กั้น หายใจเข้าลึก กั้นนะโอ้ ขยับขาดู ไปเดินดูติดตรงไหนบอก ลงไปอยู่ไหนแล้วบอกนะแต่ถ้าลงแล้วออกแล้วก็คือออก เอาให้หาย
แถวเอวนี่ครับ
เร็วนะ
ครับ
ตรงนี้นะ
แบบนี้ครับ
เออมึงชี้เลยกูจะได้รู้จุด โอเค นี่นะเอานี้กูปวดกูตรงนี้นะหายใจลึกเลยกั้นนะโอมแล้วหายใจเดี๋ยวจะเข้าไป ดูดิ ค่อยดีดี เอา เอาให้ดีนะมึงเพราะมึงทำงานหนักมาทั้งชีวิตไง ร่างกายอ่ะเอาก้มเออก้มหน้าแหละ ก้มมานะ ไปดู ก้มดีๆ ดูไหน เออเอาโอ้ อย่างนี้นะ เอา เอาทีนี้หัวอีกทีนึงนะสองทีนะเอาหลับตาเอาหัวไปใกล้หน่อยตัวมันสูง พาวุธ ทีนึง เอาดีๆหายใจหายใจเข้าหายใจออก เอาให้ดีเว้ยเอามึง เป็นงาน ไม่ต้องเกรงใจ เอาให้ดี เออเอาเอาเอาอันนี้เอานะเอาเอา หายใจลึกกั้น หายใจออก หายใจลึกกั้น หายใจออก หายใจลึก กั้น หายใจออกดูแขนข้างไหนว่ามา เจ็บตรงนี้เจ็บ กูตีกูกูนึกว่าไม่เจ็บเว้ยเจ็บเว้ย ตีให้เคล็ดเลย ตรงไหนเออดี
แบตเตอรี่อ่ะ แบตเตอรี่สายชาร์จ สายหนูขอสายต่อหน่อยค่ะ
เนี่ยเออ
สองข้างเลยครับ
สายต่อ
อ่ะสองข้างนะ
สปลั๊กอะค่ะ
หายใจลึกกั้น หายใจออก หายใจลึกกั้น
ถึงไหมคะ
หายใจออกอ่ะดูดิ ดีๆมึงเอา
เสียงอาจจะแทรกนิดนึงนะคะทุกคน ถึงไหมคะไม่ถึงเหรอคะ
ความจริงน่าจะไปหาหมอโรงพยาบาลบ้างหากูนะ กูเห็นกูเป็นหมอนวดเลย
ถอดแล้วมาต่ออันนี้ได้ไหมคะ
ฮะ อะไรนะ
ปลั๊กแบตเตอรี่มันจะหมด
อ๋อเนี่ยที่ชาร์จแบต
มันไปมุมนู้นไม่ได้ มุมนู้นมันย้อนแสง
อ๋อมีสายอยู่
สักครู่นะคะทุกคนคะ
เอาให้หายเลย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ตีออกให้หายเลย
เอาเอาปลั๊กต่ออันนั้นก็ได้ค่ะ อันอัน
ยังไง
อันอันบนนะคะ
ตีให้ก็โตตีให้เอาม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 ากูให้มึงสิบทีเลยอ่ะมึงทน
เอามาต่ออันนี้ เอาไม่ใช่ค่ะ
ไหวเปล่า
เอาสีขุ่นอย่างเดียว
หลับตานะ
ไอ้ที่มันเป็นสายยาวใช่ใช่ค่ะ
อธิษฐานให้หายนะ
หลับตา
ตักขะทาวุธ หนึ่งนะตักขะทาวุธ สองนะตักขะทาวุธ ก้มก้มอีก
ต่ออันนี้ได้เลยค่ะ
ตักขะทาวุธ
ถอดถอด ถอดปลั๊กพัดลมอันนี้ค่ะตัวเล็กก่อน
ตักขะทาวุธเท่าไหร่วะกูลืมนับว่ะ นับไปได้ห้านะ
ตัวตัวเล็กอะค่ะ
ตักขะทาวุธ
ใช่ใช่ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเสียบอันนี้
นับด้วยนะ
หลับตา
ก็ได้มันมีสองรูค่ะ
ตักขะทาวุธ ตักขะทาวุธ
หลับตา
ตักขะทาวุธ ไปจบดี
กล้องอาจจะ ขยับหน่อยนะคะทุกคนสักครู่หนึ่งนะคะ
ดี
ปวดมานานนะ
เดี๋ยวนะคะ
ไง อ๋อแล้วเจ็บดิ ครับ
ไปไหน
เดี๋ยว
เบาแล้วก็เบา
เบานะเบาแน่นะ
ไม่ไม่ค่ะหนูถือตรงนี้
เออคนบอกเฮ้ยมันเล่นที่อะไรนะวะแม่งตีแค่นี้มันหายเจ็บได้มึงลองโดนกูตีดิมึงจะรู้ เชิญต่อไป
ทุกคนมัน
มึงจะเอาอีกเหรอ
แบบหนึ่งนะคะทุกคน
เอาไปสองขวดนะ
สามสาม
สามสิบสามเนาะ
เอาไปเก็บไว้กิน
เดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในเลยค่ะ
มึงเอาไปเลยหมดเนี่ย
เข้าเข้าไปตรงนู้นได้เลยค่ะ
เนี่ยดูนะน้ำเปล่าเนี่ยกูก็เอามาให้พวกมึงกันทั้งนั้นแหละ
สามสิบห้า
ขอน้ำมนต์กูเนี่ยกูก็เอามาเพราะอะไรมีจุดประสงค์อยู่แล้วเออเอาเอารวยๆนะรวยเสร็จมาหากันนะกูให้หนึ่งข้อนะหนึ่งข้อนะอธิษฐานดีๆถ้าสมหวังแล้วมาหากัน
พี่นราพรค่ะ สามสิบห้าพี่นราพรค่ะ
เออเอาเอา เดี๋ยวถ้าเกิดกูสร้างท้าวเวสเนื้อสำริดถ้ามึงรับเหมานะมึงมาก่อเกิดอะไรมาช่วยแล้วเนี่ย
ได้
เข้าใจไหมเพราะว่ามีคนเขาจะสร้างเนื้อสำริดให้เพราะขายได้สิบกว่าล้าน เขาจะสร้างพระประธานหนึ่งองค์แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณขนาดสองเมตรให้นะไอ้ มาขอพรข้าขอให้ขายที่ได้สิบกว่าล้านขายไปแล้วสิบกว่าล้านนัดโอนวันพุธเนี่ยไป ไอ้มึงเป็นไร
มันเรื่องเกิดตั้งแต่สามปีที่แล้ว
โอ้มึงเอาเนื้อเลยกูไม่เอาน้ำ
แน่นหน้าอก
เดี๋ยวนะคะ
เออแล้วอีก
แล้วมันจุกไปถึงหน้าอก
อ่าโอเคนะ
สาเหตุมาจากอะไร
อันนี้โอเคนะคะ
ไปนั่งริมหน้าต่างแล้วได้กลิ่นสาบเข้าจมูก
ตาบีด อ๋อไปทักกัน
ครับ
เออเอานั่งนั่งกันทำแบบ อาการนี้คือว่าแน่นหน้าอก
แล้วไปหาหมอหมอเขาบอกเป็นโรคหัวใจ
หัวใจมึงถอดออกให้หมดเลยของเถิงเนี่ยอะไรหูเหอเนี่ยใช่ไหมเอามา อันนี้มาลงอะไรฮะมาอันนี้มาขอผัวไหมเหรอเขาที่แล้วอ่ะ อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อคุณว่ามาขอผัวกูจะไม่ได้แล้ว
โอ้ย แฟนหนูดูไลฟ์สด
อ๋อแฟนกูไม่สดอยู่ตายแล้วกูขอโทษแล้วกัน
ผิดคนค่ะผิดคน
กูลืมกูจำคนผิดจับอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะขยับ
พวกคุณไสมนต์ดำลมเพลมพัดนะมาเจอกูแล้วก็ไปนะอย่ากูเหนื่อยนะ
ไปเนาะ
ลูกศิษย์กูเป็นร้อยตอนเนี้ยนะ อืม มาทีละคนสองคนไม่ได้หรือไงวะกูนัดเนี่ยเออมาสักห้าคนสิบคนมึงมาทีกันเป็นร้อยเนี่ยนะ
อ่าสำหรับใครที่ไม่ทันวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราบอก
เดี๋ยวรอประกาศหน้าเพจอีกรอบหนึ่งนะคะ
ที่ทำทำกันไม่ใช่อะไรนะครับคือเอาไปทำศาลาให้พวกเองอยู่นั่นแหละเดี๋ยวคุณน่าจะใกล้แล้วนะก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว
ใกล้ลงได้แล้ว
ใกล้ลงได้แล้วนะเพราะว่าท้าวเวสใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วสวยไหมใครได้ดูท้าวเวสสุวรรณไหมที่ว่าภาพใหม่ล่าสุดอะ
เห็นแล้วสวย
สวยมากไหม
มาก
เออนั่นแหละ
สวยมากที่สุด
เพราะว่าคนที่ทำเนี่ยเขามียานเขากูเวนอยู่ท้าวเวสสุวรรณโอ้โห
ก็เรียกอะสิ
เอาเอาเอาพอพอพอเดี๋ยวสั่นอีกกู
เวลาจะปั้นเขาก็เรียกพ่อท้าวเวสสุวรรณก็เลยเหมือนเลย
อะไรนะ มามึงความรู้สึกเป็นไงตอนนี้เหมือนเขาลงเชือดไหม มาหลับตานะ หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะมีถ้าเกิดเจออะไรอย่าฝืนเข้าใจไหมปล่อยเลยตามเลยนะ พุทธกาโมละเพพุตตังธนะกาโมละเพทนังอัตถิกาเยยะยะยะเทวานังปิยตังสุตตวาอีติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวรโนมรณังสุขังอลังอุปโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจะตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเล
ยังไม่ได้ทานค่ะแอดมินก็ยังไม่ได้ทานอาจารย์ก็ยังไม่ได้ทานนะคะ
อานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติข้าพเจ้าขอเปิดทางนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้บ้านแห่งนี้เมืองลับแลอะไรต่างๆที่อยู่ในนี้นะ อะไรก็ดีนะที่อยู่ในตัวมึงนะ ออกมา อมจงมาอมลงมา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 อมจงมาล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 งมามาคุยกันลงมามึงต้องการอะไรออกไปซะนะมึงนะอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติออกไปซะนะอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติออกไปนะลมเพลมพัดต่างๆไหนต่อมาอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเล สิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติเป็นองค์ลงมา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 ออกมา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 คุมให้สุดคุมให้หมดออกมาออกมาออกมามึงออกมาเลยออกมาอย่าซ่อนนะออกไปซะเดี๋ยวผมจะส่งไปเองออกมาอมจงมาอมลงมาอมจงมา
ตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้สามสิบสามค่ะ
ลงมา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 ออกมาออกมาออกมาลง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 มาอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินะออกแล้วสังฆภาวุธัง สังฆภาวุธัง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 ลมอยู่กับพัดใจออกมานิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติ ปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายออกไปซะนะออกไปนะหลุดไปนะไอ้พวกคุณไสไอ้พวกมนต์ดำน้ำตาลออกไปนะออกไปนะ
สามสามค่ะ
ปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติ
ชื่อเล่นก็ได้
ปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติ
หนึ่งร้อยหนึ่ง
นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติ ปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกาย
ใช่ค่ะ
นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติ
ไปหาอะไรทานก่อน
ปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติหลุดไปออกไปนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติ ปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติออกไปอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติ
อ่าบล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ
อนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติ
ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ไม่ใช่หนูเนาะ ก่อนหน้านี้หนูไม่ได้เป็นแอด
ขะทาวุ
มินตากล้องนะคะเดี๋ยวตอนนี้หนูจะบล็อกให้นะคะ
อนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตกายสังติขะทาวุอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโต
ได้ได้
ขะทาวุอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังตินิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันตินิจจานิจจา
ห้า ถ้าหนูไม่รับพี่โทรมาบอก อะถ้าหนูไม่รับสาย พี่คิมใกล้จะถึงคิวแล้วให้หนูตามไปตอน
ติติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติติติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกันออกมือมาออกปากมามึงจะทำอะไรทำจะพูดอะไรพูดอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันตินิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันตินิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติ
พี่ใช้ระยะเวลาเดินทางเท่าไหร่คะ งั้นถ้าถึงคิวที่เจ็ดสิบแปดหนูจะโทรตาม เจ็ดสิบแปดหรือแปดสิบอะค่ะ
ขะอาวุธอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติเก้าอี้ยกให้กู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติ
ป้าคะ
ปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันตินิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเล
มโนราใช่ไหมคะ
ยันโตกาย
หนูไม่ได้มาเอาคิวค่ะทุกคนวันนี้หนูมาช่วย
กายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโต
น่าจะ ลงตอนประมาณคิวที่ห้าสิบกว่าค่ะหกสิบ
กายสันติกายสันติอนิจจานิจจา กายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนใต้อะค่ะมา
สิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ
ตอบแล้วนะคะพี่นกคะ
ปีติเลสิกเลอานะยัน น้ำมาขวด อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติ ยันโตอะนะยันโตกายสันติกาย
ใช่ค่ะ
ติติสิกเลสิกเลอะนะยันโต กายสันติกายใกล้ถึงคิวยังเจ๊ฮะ ใกล้ยัง
ยังเลยต้องห้าสิบสามเนี่ยอุตส่าห์รีบมา
ตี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 สิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติออกไปนะออกให้หมดนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอดูได้เลยค่ะ
ออกให้หมดนะออกไปให้หมดนะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติตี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 สิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติตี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 สิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโต ขะทาวุธังไป ออกไปให้หมดสักขะทาวุธัง ขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง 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 สักขะทาวุธัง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  เวสะภุสะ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 เบาไหม เบาไหม เบาไหมหายใจลึก กั้นสักขะทาวุธังหายใจออก หายใจลึก กั้น หายใจออกหายใจลึก กั้น หายใจออก หายใจลึกกั้น หายใจออกลุกยืน ดู อย่าไปทักที่หลังเวลามีอะไรอ่ะ อย่าไปนั่งขวางประตูขวางหน้าต่างหน้าต่างดูบุหรี่ไปนั่งกัน หายใจลึกกั้น อาวุธ หายใจลึกกั้น หายใจออกหายใจลึก กั้น หายใจออก ตรงไหนดูดิ ติดตรงไหนบอกนะ
แล้วก็ ตรงเนี้ยครับ
คิวที่สามสิบสามค่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนนะ ตอนนี้ไปข้างหลังแล้วใช่ไหมหายใจลึกนะ กั้นนะโอ้ไม่ใช่เจ้าเอ๋ยนะ หายใจออก หายใจที่สุดเลยกั้น ออก หายใจทีนึง กั้น ออก ติดตรงไหนออกไหนละ ตีแม่งขับให้ออกไปถ้าออกก็คือออกจบมึงไม่ต้องไปตีมาก เออเอาเอาเอา เออ ตรงไหนอะดูดิเอางงงง มึงเอาให้ดี เอวนะตอนนี้อยู่เอวนะบริเวณนี้เปล่า หายใจลึกที่สุด กั้นนะโอมพระพายเจ้าเอ๋ยนะจง ออกไปเอาไป จบดูดิ กินยังเอาเอากูให้มึงห้าทีเลยอ่ะ นะอายะลึก กั้นนะสักขะทาวุธหนึ่ง อายะลึก กั้นสักขะทาวุธสอง อายะลึกกั้น สามอายะลึก กั้น สี่อายะลึก กั้น ห้า จับตูดเอียงเอียงตัวดีๆปึ๊บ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 เบียดเบียดเออเอาเอาเอา เอามึงติดมานาน ติดมึงบอกเลยเพราะไหนมึงก็มาแล้วนี่ใช่ไหมถ้าเอาสักถ้ามั่นใจเดี๋ยวกูจัดให้
ตรงนี้รู้สึกโล่งไปแล้ว
ลงมานะ
แต่เมื่อก่อนนี้คือเดิน
เออ
ยกน้ำอะไรเนี่ยไม่ได้
มองกล้องมองกล้องมองกล้องดีขึ้นไหมโดนกูตีเนี่ยอ่ะนี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ไอ้กล้องกล้องอยู่นี่ค่ะ
ดี
ครับครับ
ดีไหม
ครับ
กูไม่ใช่มานั่งตีเล่นในอ่ากูเล่นขายของอะไม่ใช่นะ ถ้าเล่นขายของคนเลยจะมาเป็นร้อยใช่ไหมดีเปล่า
ครับ ครับ
เออมาจากไหน
บางบัวทอง
โอ้โหหายมาจากบางบัวทอง
เมื่อวานเมื่อวานดู
มึงไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สด
เอาเรียบร้อย มีแล้วเช็ดด้วยมึง มันเป็นพวกลมเพลมพัดพวกอะไรต่างๆอย่าไปทักอย่าอะไรนี่คือมันพวกน่ารำคาญอะ
เดี๋ยวหนูจะตั้งเบาๆเนาะ
พวกปล่อยของอะเข้าใจป่ะไปทักไปอะไรมันก็เข้ามาอยู่มันก็เจ็บเจ็บปวดปวด
จังหวะ
จังหวะซวยพอดีมึงไปเสือกไป อะไร เอาคิวต่อไป
อาจารย์ไม่ทำน้ำมนต์ให้กิน
อ๋อจะเอาน้ำมนต์ใช่ไหมเอาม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 าอ๋อมึงไม่ได้กินน้ำมนต์เลยดีกว่า
ไม่ได้กิน
โอ้โหตายห่าแล้วเอาขอโทษ
สามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามหกเนาะ
ขอโทษเลย
ผมจะทักอาจารย์อยู่กลัวมันด่า
เออไม่เป็นไรกินได้บอกกูลืมบางทีกูก็ลืมทักได้อาจารย์อาจารย์ไม่ทำน้ำมนต์ให้ผมกินครับแค่นั้นแหละจบ รู้อะไร กลัวหรือไง
สามสิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวรอก่อนค่ะ
มึงโดนหลอกมาแล้ว
ไม่หลอกไม่หลอก แล้วก็สามสิบแปดสามสิบเก้าค่ะ
เออเอาให้โล่งเอาให้โปร่งให้สบายจะอาบน้ำไหม
ครับดีครับ
โอ้อยากอยากอยากเอามึงไปเอากระป๋องมา เออแล้วก็ไปใส่น้ำมาเดี๋ยวกูทำให้อาบ มึงจะอาบกลางแจ้งอาบในส้วมกูไม่ถือนะแต่มึงเลย